ถ้าเลี้ยงงูเหลือมและงูหลามจนครบอายุ1ปี ตัวจะใหญ่เท่าไหนเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คืองูเหลือมกับงูหลามนะคะ ทุกคนตัวเท่านี้เองอายุเพียง1ปี ถ้าเป็นงูเหลือมจะตัวประมาณเท่านี้ และถ้าเป็นงูหลาม ตัวก็จะประมาณเท่านี้นะคะ สังเกตนะคะ งูหลามอะลายจะไม่เป็นระเบียบแบบนี้นะทุกคนลายจะเป็นแบบขยุกขยิกขยุกขยิกไปมั่วทั่วเลย แต่ถ้าเป็นงูเหลือมเห็นปะ pattern เขาก็จะเป็นลายระเบียบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการจำแนกแบบคร่าวๆนะ ถ้าถามว่างูสีลายธรรมชาติของงูหลามเป็นยังไง สีน้องก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่งูธรรมชาตินะเขาเป็นงูที่เกิดจากการเพาะพันธุ์เราก็จะมีคนชอบถามมาหลายคนเลยนะคะ ว่างูเหลือมกับงูหลามเนี่ยถ้าเลี้ยงไปตัวไหนจะดุกว่ากัน แต่ในความจริงแล้วก็คือถ้าเราจับเล่นบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมหรืองูหลามนะ น้องก็จะเชื่องแบบนี้ไม่ต่างกันเลยค่ะ ดูงูเหลือมดิใครบอกว่าดุน้องออกจะเชื่องน่ารักขนาดนี้ นี่คือไซส์น้องงูเหลือมนะคะ ที่อายุครบ1ปี ตัวก็คือไม่ได้ใหญ่เลยนะทุกคนแค่แบบจะดูเรียวๆยาวๆแบบนี้เองค่ะผิวสัมผัสของน้องก็คือมีความนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะ น่ารักแล้วก็ไม่ได้ดุแต่อย่างใดเลยแต่ถ้าถามว่างูอ้อนไหมอ้อนไหมคะ หนูอ้อนไหมไม่อ้อนนะ